เราจะพาไปดูนิทรรศการที่ทำถึงสุดๆทางด้าน เครื่องประดับนะครับนะที่ตึก ITF นะมาถึงแล้วนะครับกับ museum ของ GIT นะครับอ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะสวยขนาดไหนไปดูกันเร็วไหม นิทรรศการประดับ by GIT นะเป็นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ เครื่องประดับในภูมิภาค อันนี้เขาคัดมาแล้วนะจากทั่วประเทศนะครับ มีการทำประกวด มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เราก็เลยมาจัดนิทรรศการนี้นะครับผมนะครับอ่ะไปดูกัน นี่เลยงานประดับ by GIT นะครับผมอ่ะเดี๋ยวถามไกด์นิดนึงว่าในนี้มีอะไรเด่นบ้างเอ่ย
โอ้จริงๆนะคะงานในนี้นี่คือเด่นทุกอย่างเลยทั้ง 14 แบรนด์ของเราอะค่ะเพราะว่าเรามีการคัดเลือกเข้ามานะจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
ครับ เออ
8 จังหวัดด้วยกันที่มาอยู่ในนี้ ซึ่งไฮไลท์หรือว่าชิ้นเป็น masterpiece ของเราเนี่ยแทบได้ว่าที่เราบอกว่ามันเป็น masterpiece จริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นงาน art จริงๆนี่อยู่ด้านนู้นเลยค่ะอาจารย์
เออ อยากรู้อันเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยผมบอกไปว่ามันแบบคอนเซ็ปต์ BCG สุดๆอ่ะ
คอนเซปต์ใช่ BCG เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าความเป็นมาของน้องที่ออกแบบคือแบรนด์กีฬาเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์นะคะที่ออกแบบไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับตัวเนี้ยแล้วก็บ้านคุณแม่เขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับไข่มุกและเป็นไข่มุกน้ำจืดดังนั้นเขาก็เลยอยากจะเอาตัวเนี้ยมาต่อยอดและเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เห็นความงามของทางอุทยานแห่งชาติที่เชียงใหม่นะคะเป็นน้ำตก
อ๋อ อ่า ครับผม อ่า
รายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาก็เลยเอามาแบบว่าออกแบบเป็นคอลเลกชันนี้ก็คือเป็นน้ำตกแล้วก็สายน้ำแล้วก็รวมกับมุกต่างๆก็จะเป็นงาน
ครับ
conceptual ต่างๆแล้วก็เป็น BCG ด้วย
โอ้โหนะเอาอีกแล้วตรงเนี้ยที่ผมชอบอันนี้มาก
อันนี้
คอนเซ็ปต์มาจากอะไรที่ชอบมาก
คอนเซปต์จริงๆเนี่ยของศิลปินตาเนี่ยเขาจะแบบว่าเกี่ยวกับในเรื่องของพุทธศาสนา
เออ
จริงๆเนี่ยเห็นสีต่างๆไหมคะในเนี่ยเขามาจากในเรื่องของพวกกระเบื้องที่อยู่ในโบสถ์ลายต่างๆบางคนก็จะบอกเอ้ยเห็นดูเป็นตาลปุงตาลปาดไหมจริงๆเขาเอาคอนเซปต์มาลักษณะนั้นนะคะแต่มันมีความน่าสนใจมากขึ้นเพราะเขาชอบใช้ในเรื่องของกระจกสีการเล่นแสงต่างๆพวกนี้ถ้าสมมติเราเจาะแสงขึ้นไปหรือเห็นข้างหลังเนี่ยอาจจะเห็นดูตรงนี้ก็ได้
ครับ เออ
จะเป็นลายลวดลายต่างๆ
เออจริง
ที่จะแบบว่ากระทบตัวซึ่งก็เป็น conceptual อีกนิดนึง
ครับผม
ในส่วนนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวโชว์ซึ่งสามารถเอาไปใส่ได้หลากหลายรูปแบบ
ครับ
นะคะก็คืออย่างตัวนั้นเนี่ยสามารถเป็นต่างหูได้ก็คือเวลาออกงานก็คือเป็นชิ้นแบบไฮไลท์
เออ
masterpiece ใหญ่ๆเลยแต่ว่าถ้า
เดินเข้าไปในงานที่เด่นเลยนะ
ใช่ใส่อันเดียวเด่นเลยแต่และก็สามารถทำเป็นเข็มกลัดได้ด้วยผู้ชายก็สามารถเอาไปใช้ได้ด้วยค่ะ
เออ อ่า โอ้เจ๋งเลยครับ
ในส่วนนั้นแต่ไม่บอกหมด
ถ้าเราบอกหมดเดี๋ยวเขาไม่มาดูแต่ผมเอาชิ้นเด็ดๆเลย
เข้าใจ อ่ะชิ้นไหนอาจารย์อยากจะใช้
ที่ชอบเลยเนอะผมชอบอันนี้มาก
อ่า
นี่ มันแบบเมื่อกี้ผมอ่านคร่าวๆเขาบอกว่ามันเป็นมาจำลองมาจากไฟเหรอ
จริงๆมันมา
คอนเซ็ปต์มันอ่ะ
คอนเซ็ปต์มันมาจากไฟด้วยแล้วมันมาจากจริงๆแล้วก็คือดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ่า คือ
ดอกทองกวาว้
โอ
ดอกทองกวาวเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำเชียงใหม่แล้วเป็นการนำมาลงสีบนเครื่องเงินเป็นการลงยาเย็นค่ะดังนั้นนะเขาก็เลยมาลองว่าเอ๊ะถ้าจะทำให้มันดูเด่นหรือโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยทำยังไงเขาก็เลยตีโจทย์มาเป็นในส่วนนี้ค่ะก็จะมีการประดับพลอยด้วยนะคะแล้วก็มีการลงสีเป็นหลักลงสีเย็นเป็นหลักใส่แล้วคือเด้งขึ้นมาเลยเห็นร้อนแต่100
ครับ
เมตรเลยค่ะอาจารย์
โอ้สุดยอดเลยนะครับดังนั้นใครอยากจะชมโครงการดีๆแบบนี้นิทรรศการดีๆแบบนี้นะอันนี้เลยนะประดับ by GIT นะครับผมที่ JT Museum
ใช่เลยค่ะ
นะครับที่ตึก ITF ชั้นหนึ่ง
อ่าจริงๆก็คือชั้นหนึ่งแต่เดินขึ้นมานิดนึงชั้นสองค่ะอาจารย์
อ๋อชั้นหนึ่งลอยลอยนะครับชั้นหนึ่งลอยลอยนะครับเดินมาถึงเจออยู่แล้วล่ะแล้วเราก็มีนิทรรศการอื่นให้ดูด้วยใช่ไหม
ชั้นลอยเป็นชั้นลอยเป็นชั้นลอย ใช่ ใช่ก็เราจะเป็นการแบบจัดแสดงเรื่องราวที่ครบวงจรเลยค่ะกับเกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับตั้งแต่มันเป็นพลอยก้อนนะคะจนถึงการเป็นเครื่องประดับในแต่ละชิ้นเลย
ครับ ส่วนนิทรรศการเอกประดับ by GIT เนี่ยจัดถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ยจัดถึงวันที่30ธันวาคมนี้ค่ะ
30 ธันวาคมนี้